เป็นอะไรล่ะ ติดนะสิ อ่าขึ้นไปทำไมน่ะ ติดไปไม่ได้ใช่ไหม เอายังไงต่อยังไงต่อ ก็ดิ้นเกินน่ะ ใครใครให้ดิ้นขนาดนี้เนี่ยฮะ ใครให้ดิ้นขนาดนี้ ดิ้นทำไมดิ้นทำไม แล้วดูที่ขึ้นมาติดตรงเนี้ยแล้วไปแล้วลงไม่ได้ใช่ไหม ลงไม่ได้ใช่ไหม เสร็จเสร็จนอนอยู่อย่างนี้แหละวันเนี้ย ฮะ เอาไงเอาไง <laughs> โอ้ดูที่เนี่ยกระเดินกระดอยหมดอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ให้ปลอบใจอ่ะ อ่ะเอาไหม เนี่ยเนี่ยอ้าวอ่ะช่วยมาช่วยอึบอึบอ่ะอ่ะช่วยอ่ะช่วย อ่ะอ่ะอ่ะคืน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  อ่ะเอเอเลย <laughs> อ่ะคืนคืน อ่ะ อ่ะ อย่าดิ้นอีกนะอย่าดิ้นอีกนะ ถ้าดิ้นอีกเนี่ยไม่ช่วยแล้วนะ นอนดีๆ เข้าใจไหม ต้องมอง เดี๋ยวจะดิ้นอีกให้ติดอยู่งั้นแหละ ยังยังมองเดี๋ยวเถอะ อืม นอนเลย อ้าวนอน มามองมามอง กอดกันไว้นั่นแหละเออ เออ ดิ้นดีนัก พลิกไปพลิกมาอยู่เนี่ยเออนั่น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  นั่น มองมอง นอนเลย คนอื่นเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว แค่นี้นะนอนนะ นอนนะ เนี่ยนอนได้แล้ว อืม